กล้องมัวเถอะวะ มาแล้วครับ น่ายิงได้แล้วหนึ่งตัวครับ ข้างรถนะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ตัวละ หนึ่งตัวละ มา ตัวใหญ่ด้วย เอา เราจับละ นั่น มาแล้วหนึ่งแต้ม น่ายิงก่อนเลย เออ ได้ยินเสียงอยู่ข้างรถนะ มันมาครับ ใส่สวยด้วย เอ๊ะ อยู่ไกล ได้ยินเสียงแล้วนะ
เอ๊ะ แต่ขยับคิดบ่
เออ แต้มเลย
น้อย
คนหมานกับหมานคือเก่าเด้ <laughs> ตี้มึงดู ตี้ ตี้ ตี้มึงดู แหม
ไอ้เจ้า
แหม นี่เด็กชวนมาไม่ยอมมา มึงเป็นไงล่ะ ไปเลย ไปพี่น้อง หาล่าแล้ววันนี้ มาแล้วพี่น้อง ไม่ขาดหรอก เอาละ มาแล้วแม่ มาไกลๆ เลย มาแต่ทางนู้นพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ไส้ พี่น้องดูไส้ เออ ดูไส้มัน ไส้ใหญ่เลยพี่น้อง ดูว่า เป็ดเลย แหม วิ่งมาทางนี้ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ดูครับ แต้มแล้ว หน้าผมเขย่าตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย ผมมาไกลๆ เอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง จัดการก่อน ไส้สวยด้วย เออ หมานหมานพี่น้อง แม่เขย่าปั๊บมาเลย คนละตัวก็น่าแล้ว เอา ดูละ แป๊บเดียว ของผมตัวนี้ หาตัวนี้ อยู่แป๊บเดียว เอา ไปลุยต่อ เดี๋ยวจะทำสกอร์ก่อน โอ้ ทันไรพี่น้อง อุ้ย ได้แล้ว คนละตัวก็น่าละ แป๊บเดียว ทุ่มครึ่งอยู่เลย แป๊บเดียว ได้คนละตัว เขย่าฝั่งเดียวกัน เออ เอาหมานอยู่พี่น้อง กดติดตามนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาทำสกอร์ไปเรื่อยๆ นี่ตอกคู่ใจครับ ตอก นี่ครับ ตอก โอเคครับ ทำตั้งนาน ทำปากออกมาจนได้ เขย่าตอก รอตั้งนานพี่น้องเอ้ย ทำตั้งนาน เขย่าตอกไม่มา ตัวพี่น้อง เขย่าตอกไม่ยอมออกมา พี่น้อง ขอเก็บก่อนเด้อ ใส่มีแต่สวยๆ หนูพี่น้อง โอ้ ดูเถอะ เขย่าตอกไม่ยอม ตั้งนานไม่ยอมออก เลยผมตัดสินใจทำปากซะวะ ออกมา แต้มสองพี่น้อง ของค่ำคืนนี้ หมานอยู่ ยังหมานอยู่ เขย่าโลไม่ยอมออก เลยผมทำปากซะ ออกมาเลย อ่ะ มันหมานพี่น้อง ไป เก็บแต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปสรุปทีเดียว โดนละ ตัวนั้น เดี๋ยวเก็บแต้มก่อน วิธีก็อยู่นี่ กลับไปกลับมา เห็นไหม เก็บแต้มไป หนูไซส์เดียวกันหมดเลยพี่น้อง นี่เห็นแก่กระตุยตูด เห็นแก่ตูดพี่น้องนะ วิธีจับหนูก็ให้จับกันนี่ ตัวมัน ไอ้ตัวหนึ่งก็รุ่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย กลับไปกลับมา ใส่หนู มีแต่ไซส์สวยๆเลยพี่น้องวันนี้ ดู ใส่โอเคเลย หนู ใส่โอเคเลย เนาะ ขออนุญาตสังหารก่อน เนาะ กินเนี่ย ตูดวิ่ง นี่รุ่นนี้เห็นอยู่ตรงสองตัวพี่น้อง ได้ยิน นี่แต้ม นี่แต้มที่ 3 พี่น้องเดี๋ยวนี้ แต้มที่ 3 ดูทอง โอ้โห มัน อันนี้แต้มก่อนนะนั่น สองแล้วพี่น้อง ตัวนี้ ตัวแรกเอาไว้บนรถนี่ นี่แต้มที่ 3 แล้ว โอ้ มันจริงพี่น้อง โอ้ แต่พ่อก็ยังหายิงกันอยู่ เขายังไม่เลิกยิงกันเลยพี่น้อง ดูว่า ใส่ โอเคเลยหนู ไปต่อพี่น้อง ไป เข้ารถแล้วครับ นี่ผลงานผมสองตัวแล้ว ถึงสองก็ ไอตัวแรกก็ไว้ในรถแล้วครับ นี่ อันนี้อีกสองตัว เป็นสามตัว มาดู ข้างหน้าเขารถอย่างไร ได้เพิ่มอีกไหม เอ้า หน้ายังไม่มาเลย อันนี้ของผม ตัวหนึ่ง มาจะไม่เข้ารถเลย นี่ผม สามตัว นี่ใส่ สาม เอาของหน้าตัวหนึ่ง สี่แล้วนี่พี่น้อง หนูใส่ วันนี้มีแต่ใส่เป่งๆเลย ว่าใส่สวยด้วย อู้ ยงมันพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวคอยดูหน้าก่อน หน้าจะมายัง นี่ของหน้าได้ตัวแรก ไอตัวที่แรกอะ ที่ไม่ได้ แค่เขย่าแป๊บเดียวก็ได้อะ หนูมันจริง นี่ของผมสามตัว หนึ่ง สอง สาม คอยดูหน้ามา จะได้อีกตัว
จะป่าไปเข้าป่าให้ เขย่าก็ไม่มา
ครับ
มีแต่หนูรุ่นนี้แหละ ยิงขาดไปตัวหนึ่ง ยิงผิดสามทีแล้ววันนี้
สองคนก็น่าครับ ได้ห้าตัวครับ ผลงาน หนูมีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้องเลย
โอ้ วันนี้ยิงหนูยิงผิด
ไปต่อหรือว่ายังไง ดูตรงไหน
จะไปทางไหน
ไปทางไหนดี
อีทิวปากหนึ่งดูยัง
ยังเลย ยังไม่ไปดูเลย
เนี่ย ทิวคันใหญ่
ยัง ไปดูเลย หาตัวแล้วพี่น้อง
เอาขึ้นมาแล้วแม่งขาดตุ๊บตับ มีแต่หนูรุ่นนี้แหละ